มาเข้าสวนค่ะพี่น้อง มีเวลาก็ต้องเข้าสวน เดี๋ยวก่อนจะไปเฮ็ดสวนกินหมากอันนั้นก่อน กินน้ำ เจ้าของกินน้ำ ลูกชายกินน้ำ ของโปรดลูกชาย อร่อยไหมลูก นี่สกายมัก อ่ะ ลูกชายมันมักกิน พอละ มันนี่แม่สิกิน หลายอยู่ สดๆ จากสวน จากต้นบ่ เอาอีกไหม อ่ะ แม่ให้ กินทุกผลไม้ กินทุกผัก หมาตัวนี้ คิดว่ามันเป็นคนที่ใดบ่ อ่ะ พอละ มันนี่สิเสียหญ้า เสียหญ้าพริก พริกเป็นดอกเหรอ พริกเป็นดอกแล้ว งาม ปีนี้งาม อันนี้ต้นทานตะวัน มีคนบอกว่า ใบบักเขือนี่ ต้องรีมันออก ใบแรกสองใบรีมันออกให้มันต้นสูง กะซั้นบ่รีมันต้นสิบ่สูง ว่าซั่นเพิ่นว่า หมากถั่วก็กำลังงาม นี่เมื่อวานมาเฮ็ดค้างหมากแตง ได้ส่ำนี้ล่ะ มันคัน จับใบมันน่ะมันคัน คัน คัน แต่ก็โอเคอยู่ <laughs> ดอก หมากกำลังดก หมากดก หมากน้อยๆ อะ บ่รู้ว่า เมื่อวานมาดึงมัน บ่รู้ว่ามันสิจับบ่ ย้านมันหล่นอยู่ เพราะว่ามาดึงเครือมันขึ้น มันนอนไปนำดินเนาะ อันนี้ก็สิหลกออก หลกออกเอาในมันมาหว่านใหม่ กินบ่ทัน บ่หว่านหลายดอก อันนี้มีต้นผักไทรตัวนี่ ก็แม่นหลกต้นผักไทรถิ่ม เห็นบ่ เออ หัวแต่ฮู้ว่ามันมีต้นผักไทร เกิดมันหลกมันถิ่มเมื่อวานบ่เห็น หมากเขือเคีย เขือเคียแดงแล้ว เริ่มกำลังสิแดงแล้ว เป็นสีส้มแล้ว พ่อปู่ลาวเอานี่มามุงมันไว้ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้น้ำฝนถืกมัน มันสิเน่า เพิ่นว่า นะ เกษตรเพิ่นว่า เชื่อเพิ่น แล้วสิพาไปเบิ่งอัน พาไปเบิ่งอันบักอึ บักกกเช็ด นี่ นี่หมากมัน มีหมาก มีดอก เดี๋ยวสิมาเก็บไปแกงใส่เห็ด อันนี้คือมันฝรั่ง นี่มันฝรั่ง ปะ เสียหญ้ามันทีนี้ เสียหญ้าพริก